ไทยเลฟสเตชันสถานีเพื่อการเปลี่ยนระบอบขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการเรื่องเน่าๆของเจ้าไทย ฟังการวิเคราะห์ขุดคุ้ยแคะแกะเกาโดยท่านกูรูแห่งสำนักราชวังลุง sanamluang ในรูปแบบสนุกสนานเฮฮาแฝงด้วยสาระและความจริงดำเนินรายการโดยดีเจแยมมี่ เรื่องเน่าๆของเจ้าไทย
ค่ะขอต้อนรับนะคะเข้าสู่ช่วงที่2ของรายการเรื่องเน่าๆของเจ้าไทยนะคะก็ยังอยู่กับคุณลุง sanamluang แล้วก็แยมเองนะคะก็ฝากไปถึงช่อง Media Force นะคะแล้วก็ Bamboo Network นะคะที่อาจารย์หวานเป็นคนแชร์ลิงก์ไปก็สวัสดีทักทายพี่น้องช่องนั้นด้วยนะคะที่ออกอากาศสดนะคะขอบคุณอาจารย์หวานมากๆนะคะที่ช่วยๆกันนะคะตอนนี้ช่วงที่2เราก็เข้าสู่ประเด็นที่ว่าให้คุณลุงนะคะมาประเมินการวิเคราะห์กันดูว่าระหว่างนี้หลังจากที่สนธิลิ้มเนี่ยเข้าคุกไปแล้วเนี่ยอาจจะติดสักปี2ปีหรือ3ปีนะคะแต่โทษมัน20ปีเนาะแต่ก็อาจจะสัก2ปีก็ได้โดนอภัยโทษหรือเปล่าจะมีการให้อภัยโทษอะไรอย่างเงี้ยจากกษัตริย์อะไรอย่างนี้หรือว่า อยู่ไม่นานก็ติดเชื้อในกระแสเลือดหรือไม่ก็ตับแตกเพราะอากาศร้อนอะไรอย่างนี้ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะคุณลุงค่ะยังอยู่ไหมคะ
ครับ
ค่ะ
ก็ มีบางท่านบอกว่า ให้ส่งผ้าพันคอสีฟ้าให้สนธิลิ้ม
ทำไมล่ะคะ
อันนี้ไม่ได้นะครับคือมันชอบคุย เรื่องผ้าพันคอสีฟ้าเนี่ยทำให้โดนยิงกระบาล ตอนที่โดนยิงเนี่ยสนธิลิ้มก็หลบดีแต่คนขับรถบาดเจ็บสาหัส
อืม
โดนยิงไปลูก200กว่านัด ตรงนี้นะครับก็อยากจะ ทำความเข้าใจนิดหนึ่งเรามองมันทั้งระบอบเนี่ยนะ ระบอบนี้ ถึงขนาดเสร็จนาฆ่าโคถึกเสร็จศึกฆ่าขุนพลเนี่ย
อืม
ขุนพลเขายังฆ่าทิ้งเลยนะครับ เขาเห็นคนไม่ใช่คนเนี่ยคือขอโทษปกติคุณทำดีขนาดไหนถึงจุดหนึ่งเขาก็ต้องเก็บคุณเพราะเขากลัวคุณจะไป รู้มากกระด้างกระเดื่อง
อืม
เพราะฉะนั้นคนที่หวังว่าจะช่วยแล้วเป็นบุญเป็นคุณ คุณดูอย่างในปีดีเนี่ยก็รู้ทั้งรู้เขาว่า ภูมิพลยิงร.8 ไม่ใช่ไม่รู้นะ
อืม
ทั้งพวกนี้ถึงเวลาก็บีบน้ำหูน้ำตา สงสารแม่ไม้ ชื่อสังวานสงสารเด็กอายุ19ชื่อภูมิพลหรือไอเล็ก
อืม
นะ ไปขอแม้กระทั่งขอกับหมอนิดหมอนิดช่วยฉันด้วยนะ แล้วเสร็จแล้วเนี่ยพอมันไปตั้งตัวติดหนีคดีไป4 ปีกลับมาให้ร้ายแล้ว
อ้าว
ปีดีเอารถไปใช้ไม่ได้ขออนุญาตว่าไปนู่นนะซึ่งจริงๆปีดีกับรัชกาลที่8เขาไม่เคยทะเลาะกันนะครับ
อ่า ค่ะ
เขานับถือกันมาก
อืม
ก็มาสร้างเรื่องอีกว่าไอ้ไม่เคารพไม่สักการะไม่อะไร ขอโทษนะครับเคารพไม่เคารพหรือสักการะมันไม่เกี่ยวกับการยิงนะยิงก็คือยิง
อืม ใช่ค่ะ
ไปผูกเป็นตุเป็นตะวันที่12 13เพราะฉะนั้นถึงบอกให้ฟังว่าคุณอย่าไปคิดเขาจะทำต่อก็ว่าคุณมีอะไรไปต่อรอง หรือว่าเขาทำแล้วเขาได้ประโยชน์เขาดูดีอ่ะ
อืม
สมัยพ่อเขาโอเคครับไอ้ผู้พันตึงกระทิงแดงฮะ
อือฮึ
เฉลิมชัยมัชฌกรรมเนี่ย ไปฆ่าผู้ว่าตายมันเดี๋ยวมันก็ออกมาตีคุกอีก แต่กับเสียนี่ผมไม่แน่ใจนะครับคุณไปถามเสียเองแล้วกันนะไปถามหมอหยองก็ได้
อาจจะตัดตอนไปเลย
เดี๋ยวผมโพสต์คำพูดมาพอดีไปเจอนะครับ
ค่ะ
สนธิลิ้มเคยไปพูดที่นิวยอร์ก นะ ถึงความเป็นมาของผ้าพันคอสีฟ้า
อืม
ที่เห็นในการชุมนุมของพันธมิตรเสื้อเหลืองก่อนการยึดอำนาจ สนธิลิ้มมันพูดชัดเจนว่า เราสามารถที่จะรวมคนได้เป็นหมื่นหลายครั้งเป็นแสน
ค่ะ
พวกนี้ก็เห็นแล้วสิเฮ้ย ไอ้เจ๊กแซ่ลิ้มมันใช้ได้เว้ย ก็เข้ามาอยู่ข้างหลัง ตอนนี้ก็เริ่มแล้วสิ พลเอกสุรยุทธ์โทรมา พลเอกสนธิให้คนใกล้ชิดโทรมา ในวังนี่มีเยอะ
เยอะ
เส้นสายในวังทุกคนสนิทหมด
อืม
แม่งสนิทกันชิบหายเลยพูดงี้นะ
อือฮึ
ผมนี่ถึงเลยนะ ผมที่คุณไม่ต้องพูดเลยว่าถึงไม่ถึง คุณมีอะไรคุณพูดมารับรองถึงหูพระกัน
พักกันเลยใช่ไหม
ผมไม่สนใจหรอก เสร็จเรียบร้อยแล้วก็เลยเริ่มมาหนุนหลังขบวนการเรา คือพูดง่ายๆมาคุยว่ามันถึงราชินีแล้ว
อือฮึ
นะเพราะฉะนั้นทุกคนรู้แม้แต่พูดง่ายๆว่า แม้แต่สนธิบุญยกลินนะก่อนยึดอำนาจเนี่ย
อือฮึ
สุจุลานนท์ใครต่อใครก็โทรมาแม้แต่เปรมก็โทรมานะ พูดต่อว่าจนกระทั่งมีสัญญาณบางสัญญาณมาถึงผมจู่ๆผมสู้อยู่ ก็มีของขวัญชิ้นหนึ่งมาจากราชสำนัก
อืม
ผ่านไปทางท่านผู้หญิงบุษบา ซึ่งเป็นน้องสาวพระราชินีมันพูดอย่างนี้เลยนะ
มีของขวัญชิ้นหนึ่งเนี่ยเหรอ
ปรากฏว่าผมแค่ได้รับวันเดียว ผมเข้าไปรับด้วยตัวเองกับท่านผู้หญิงบุษบา
ค่ะ
โทรศัพท์มาหาผมเต็มเลยป๋าเปรมให้คนสนิทโทรมา
อืม
พลเอกชวลิตจงใจรุตทุกคนโทรมาหมดถามว่าจริงหรือเปล่า
แล้วสรุป
อันนี้แหละครับที่ทำให้สนธิลิ้มมันโดนยิงอ่ะเพราะมันพูดเงี้ย
อืม
คือมันพูดเกินไป
พูดออกมาหมด
ไอ้เรื่องพวกนี้นี่คือมาคุยซึ่งเป็นเรื่องจริงนะ มันไม่ได้อ้างครับเรื่องจริง
อืมอืมฮึ
ส่วนในเรื่อง คลิปประวานลาดเบียร์ผมไม่รู้ว่าจริงไม่จริงนะแต่แหล่งข่าวผมซึ่งพูดทุกเรื่องเป็นความจริงหมดเขาบอกว่าจริง
ค่ะ ค่ะ
ผมถามว่าเคยเห็นไหมเขาบอกเคยเห็น
อืม
เอามาได้ไหมไม่ได้ ถ้าคลิปนี้เผยแพร่เมื่อไหร่นะครับ วัดสามพย ไม่รู้พยแปลว่าอะไรนะคุณไปสมมุติแล้วกันวัดสามพยนะครับ
พฤศจิกายนหรือเปล่า
จะโดนเผาทันที
อืม
เขาว่างี้นะเพราะฉะนั้น ให้ก๊อปปี้ไม่ได้
อืม
ผมว่าพูดเล่นนะว่าเขาก็ไม่เคยพูดเล่นกับผมนะ
ค่ะ
ไอ้บางเรื่องนี่เขาไม่รู้ก็คือไม่รู้ บางอย่างเขาไม่รู้ครับ อย่างเสียเลี้ยงจระเข้ไว้กินคนเขาคงไม่มีมั้ง ติดกามนั้นติดเป็นบางครั้งแต่ส่วนใหญ่จะติดผู้หญิง และผู้หญิงนี่เสียเนี่ย ท่านจะรับทีละสองคนนะครับ
ค่ะ
ไม่รู้ทำไมต้องสองคนนะ แล้วคนที่ทำหน้าที่รับตอนนู้นก็คือสันสุตานนท์ครับเป็นคนรับ
อืม
อันนี้ตอนเป็นอธิบดีตำรวจนะ
ค่ะ
อันนี้จริงไม่จริงผมไม่รู้แต่รายงานเขาเขียนมาอย่างนั้นน่ะ ถามว่าก่อให้เกิดความเสียหายไม่ครับเป็นเรื่องธรรมดาเพราะว่าเสียมันต้องการอย่างนั้นน่ะ
เขาต้องการ
แล้วเสียนี่คุมตำรวจนะครับ
ค่ะ
ตำรวจที่คุณว่าเป็นเสื้อแดงไปหาเสียเนี่ยเอาเงินไปให้นะครับเท่าไหร่ครับ100 ล้านบาท
โอ้ เยอะนะเนี่ย
แต่กี้มีคนบอกว่ายิงกระบงกระบาลเสแดงนะคนที่สั่งก็คือคุณนายปากแดงครับเพราะเขาเชื่อว่า เสแดงเนี่ย รู้เห็นเป็นใจ
กับ
กับเหตุการณ์ที่สี่แยกคอกงัวซึ่งทำให้ทหารที่เขารักมากชื่อร่มเกล้าเสียชีวิต
อ๋อแค้น
ร่มเกล้าทุกธรรมเขาแค้นมาก
อ๋ออันนี้แค้นโดยการส่วนตัวนะเนี่ย
เขาพูดอย่างนี้นะครับว่า
อืม
ต้องเอาเลือดมันมาเส้นวิญญาณร่มเกล้า
ค่ะ
แล้วบังเอิญเป็นข่าวเคราะห์ของเสแดงตรงที่ไปพูดทำนองรู้ล่วงหน้าว่าจะมีอะไรเกิดขึ้น
อืม
ซึ่งจริงๆเสแดงก็คงไม่ได้ทำอะไรเท่าไหร่หรอกคือคุยราคาคุยนะ
อืม
ก็เลยไปอย่างนั้นอันนี้ต้องขออภัยญาติพี่น้องเสแดงนะ
ค่ะ
เป็นอย่างนั้นจริงๆและคนที่รับงานนี้ ติดคุกพร้อมกับชูวิทย์นะครับคุณไปสืบเองแล้วกันนะ
อ่า
ติดคุกพร้อมกับชูวิทย์ไอ้ลือบาบงบาเบียเนี่ย
ค่ะ
นะเป็นอย่างนั้น เพราะฉะนั้นถ้าถามว่าอนาคตคุณลิ้มเป็นยังไงเนี่ย ผมคิดว่านะ
อ่า
คุณลิ้มแกก็ประมาท แกจบประวัติศาสตร์แต่แกศึกษาน้อยไปหน่อย สภาพการเปลี่ยนครับ ในหลวงภูมิพลเนี่ย เขาเลี้ยงคุณคิดว่าคุณเป็นคนเก่งนะ แต่ตอนนี้สนธิลิ้มก็รู้ว่าในหลวงเนี่ย เป็นซอมบี้ไปแล้วพูดตรงๆอะนะ
ค่ะ
ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะพระองค์เป็นซอมบี้ไปแล้ว สิริกิติ์ หวานใจของสนธิลิ้มเนี่ย
ไม่รู้เรื่อง
ก็ศรีธัญญาไปแล้ว
ไม่รู้เรื่องอะไรแล้ว
ไม่รู้เรื่องแล้ว
อืม
เพราะฉะนั้นตอนนี้คนที่กำลังมาเต็งหนึ่งอันดับหนึ่ง วิมเบิลดันแกรนด์สแลมเนี่ยนะ
ค่ะ
ชื่อ วชิราลงกรณ์ครับ
ว้าว
แล้วคนคนนี้ เป็นคนเปลยทำให้คุณ หัวเป็นตะเข็บคนขับรถสาหัสก็เพราะไอ้คนนี้แหละครับ
โอ้ จริงเหรอ
ไปถามหมอหยองดูก็ได้
โอ้ยไปจะไปถามยังไงล่ะคุณลุงก็
หมอหยองมันยังไม่เท่าคุณนะยังไม่ลามปามว่าไอ้เจ๊กลิ้มมันใช้ได้โว้ย อะไรถึงหูประกันมันไม่เคยพูดอย่างนี้นะหมอหยองมันเรียบร้อยมนุษย์จัด
อือฮึ
bye for mom bye for dad
ค่ะ
แล้วคุณคิดว่าคุณจะเหลือหรือ สนธิลิ้มมันเรียนประสาทแต่มันตกอย่างนึงครับว่าคุณไปศึกษาเรื่องกาคาบข่าวเอาใครมาฆ่า เจ้าพญาพลเทพนะไอ้คนวางแผนล้มพระเจ้าตากเนี่ยเข้ามาประหารนะครับ
อืม อืม
คุณต้องศึกษาประวัติศาสตร์ไทยอยุธยาเนี่ย
แต่เขาเก่งมากเลยนะคะด้านประวัติศาสตร์คุณสนธิเนี่ย
ประวัติศาสตร์มันพูดไตเติ้ลนี่จริงครับ ทักษิณเกิดวันไหนอะไรเรื่องจริงทำจริงครับแต่ไอ้เรื่องต่อมามันโกหกหมด
อ้าว
ตอแหลคือพูดให้คนเชื่อพูดแบบเป็นระบบ
อืม
พูดให้คนเชื่อแล้วเป็นไปเพื่ออะไรครับ
ค่ะ
เป็นไปเพื่อการทำลายระบอบประชาธิปไตย
อืม
มันมีธงปักไว้แล้วว่ามันจะต้องทำลายทักษิณเพราะมันแค้น มันหาว่าทักษิณไม่ช่วยมัน
อ๋อแค้นนี่แค้นทักษิณเป็น
คือทีแรกเลยสนธิลิ้มเป็นคนพูดเองนะสนธิลิ้มคุณต้องเข้าใจ background นะ
อืม
สนธิลิ้มเนี่ยเป็นคนที่ก้าวหน้ามากๆนะ
ค่ะ
เป็นคนทำหนังสือประชาธิปไตยนะต่อมากระเซ้งให้ปีมาลกุลเนี่ย
อืม
ประชาธิปไตยเป็นหนังสือพิมพ์ที่ซ้ายที่สุดเลยนะครับสมัยหลัง14 ตุลาเนี่ยนะประมาณปี1718เนี่ยโคตรจะก้าวหน้าเลยเป็นฝ่ายซ้ายเดียเลย
อืม
สนธิลิ้มเนี่ยเป็นบก.นะครับ เหมือนเดอะเนชั่นเนี่ยโคตรจะก้าวหน้าเลยแต่ตอนหลังเนี่ยสุดขั้วเลยมันเป็นบ้าเลย ไอ้พวกที่ก้าวหน้ามากๆซ้ายๆเนี่ย มันกลายเป็นรักษาพระองค์ไปหมดเลย
อืม
เพราะฉะนั้น เขามีความรู้ทีนี้มันเนื่องจากความส่วนตัวความแค้น แค้นว่าทักษิณไม่ช่วยทีแรกเขาเชียร์ทักษิณสนธิลิ้มเนี่ยเป็นมือด่าประชาธิปัตย์เลยนะ
อืม
ตามไล่จิกไล่ด่าด่าซะเละประชาธิปัตย์ที่เจอสนธิลิ้มเนี่ยเสร็จเลยครับ
อืม
มันด่าแบบเป็นระบบด่าจนคนติดเลยนะ ด่าประชาธิปัตย์ขอโทษนะครับ ยิ่งกว่าอุจจาระ
โอ้โห
ยิ่งกว่าอุจจาระค้างปีนะมันด่าเละเลยครับ
อืม ค่ะ
ทีนี้ไอ้ตรงนี้มันมีคนเห็นไง คนเห็นแววว่าไอ้นี่ใช้ได้เว้ย เลยเอามาด่าทักษิณ
อืม
ใช้งานมันด่าโดยการเสี้ยม วิธีเสี้ยมมันคือว่าทำให้สนธิลิ้มมันไม่มีทางออกมันเรื่องทักษิณ
อ่ะเสียมเสียมยังไงให้ไม่มีทางออกอะคะอย่างเช่น
อย่างเช่นสมมุติว่านะ สนธิลิ้มมันมีเพื่อนซีซึ่งหากินมาด้วยกัน
ค่ะ
เป็นกรรมการผู้จัดการธนาคารกรุงไทย สมมุติว่าชื่อวิโรจน์นวลแขนะ ทำไมสมมุติยาว สมมุติว่าชื่อวิโรจน์นวลแขแล้วกัน ช่วยในการ ไก่เกลี่ยประนีประนอม haircut ลดหนี้ลดรายให้แล้วก็อัดสปอนเซอร์ สมมุติว่าปีละ200 ล้าน
อืมสมมติได้เป็นเรื่องเป็นราวเลย
ฮะ
<laughs>
แล้วอยู่ๆนะ ไม่ยอมต่ออายุให้วิโรจน์นวลแข คนที่ไม่ต่อชื่ออะไรครับ
ชื่ออะไรคะ
ชื่อปรียาธรพ่อของคุณปื้ม
ปริยธร
ไว้ทีวีเนี่ยปรียาธรเทวกุล
อืมอืม
เป็นผู้ว่าการแบงค์ชาติครับเป็นคนของเจ้าโดยเฉพาะเพราะว่าเวลายึดอำนาจไอ้นี่ก็เป็น
อือฮึ
ตอนแรกๆที่ไอ้ประยุทธ์ยึดอำนาจไอ้นี่ก็เป็นฮะ
ค่ะ
และเขี่ยทิ้งแล้วเอาไอ้สมคิดขึ้นมาแทนนะ
อืม
ไอ้นี่ก็แกล้งคือไม่ยอมต่อบอกว่ามีประวัติงูนี้ มันทำให้สนธิลิ้มเคืองว่าเอ๊ะทำไมว่ามึงเป็นนายก กูช่วยมึงด่าประชาธิปัตย์มาเยอะเชียร์มึงก็เยอะนะ
ค่ะ
ทำไมมึงเท่ากับว่าตัดทางเลยแล้วผู้จัดการคนใหม่มา มันก็ไม่ช่วยสนธิก็ลำบาก
อืม
ไปขอนั่นขอนี่ก็ได้ วิษณุเครืองามบอกอันนี้ไม่ได้ผิดกฎหมายนะครับท่าน ไปให้ช่องทีวีเขางี้ไม่ได้อ้าว สนธิบอกกูซื้อเครื่องมาเป็น100 ล้านแล้วนะ
อือฮึ
กูไปจ้างสำราญรอดเพชรมาแล้วนี่จะทำเนี่ย
ผิด อ่ะ อ่ะแล้วมันผิดกฎหมายยังไง
ไอ้วิษณุเครืองามบอกไม่ได้คือคนไอ้ขอโทษจะเรียกว่าไอ้เฮียอีกแล้วขอโทษเฮียด้วยนะ คุณดูวิษณุเครืองามคุณดูโง่เฮงมันนะ
ค่ะ
มันบัดซบไปเรื่อยๆนะไอ้คนแบบนี้ไอ้วิษณุไอ้บวรศักดิ์ไอ้คนทางใต้เนี่ย จังหวัดเดียวกับ ไอ้เปรม
อือฮึ
มันลาออกจากทักษิณนะเพราะเปรมไปบอกมัน ให้ลาออกมันจะเล่นทักษิณ
อ่า อ๋อ
ไอ้วิษณุบอกไม่ได้ครับท่านงั้นนี้นะ และไอ้วิษณุวันนี้มาบอกว่าหมอเลียบจะต้องชดใช้ฮะ ชดใช้ที่ไปแก้กฎหมาย กูถามว่ากฎหมายมันทำอะไรให้ใครเสียหายวะ มึงยึดทักษิณไป 46,000 ล้าน มึงยึดไอทีวีไปฟรีๆนะ บอกว่าเป็นหนี้ผิดสัญญา ถ้าเป็นพวกมึงผิดได้ถ้าเป็นเขามึงจับผิดอ่ะ
ยิบย่อยก็เอาหมด
ประเภท เอาเรื่องที่ไม่ผิดมาตั้งเป็นฐานความผิด
อือฮึ
ไม่ใช่ว่าขึ้นกับศาลไม่ใช่นะครับคุณฟังดีๆนะ บุคคลจะมีความผิดต่อเมื่อมีบทบัญญัติชัดเจนว่าการกระทำนั้นเป็นผิด ต้องชัดเจนว่าเป็นผิดนะครับไม่ใช่คาดว่าไม่ได้นะ การกระทำนั้น ต้องมีการระบุว่าเป็นความผิด และมีบทบัญญัติลงโทษ สมมติว่าน้องแยมมีเงิน100 ล้าน
โอ้เยอะมาก
ซื้อรถ เอารถถูกๆแล้วกันไหม
ค่ะ
ซื้อโตโยต้ายาริสมา 5 คัน
ยาริส โอ้5 คันซื้อมาทำไม
แล้วก็ให้คนนู้นคนนี้ถือว่าผิดไหม
เอาก็ยามซื้อมาถูกต้องตามกฎหมายแล้วไม่ใช่เหรอ
มันไม่ผิดเพราะกฎหมายไม่ได้บัญญัติ
เออ ยามจะซื้อมาเป็นของยามยามจะให้ใครถือก็ได้นี่ไม่เห็นเป็นไร
สมมติ ว่าน้องแยมมีหุ้นแล้วให้คนอื่นถือแทนผิดไหม มันไม่มีบทบัญญัติว่าผิดนะ
ในกฎหมายมันไม่มีเหรอ
ไม่มีแล้วก็ไม่ผิดด้วย ความผิดมันจะต้องมีบทบัญญัติว่าการกระทำเป็นความผิด
อ๋ออย่างยามมีหุ้นยามให้คุณลุงสนามหลวงถือนี่ก็ไม่เป็นไร
ก็ได้ครับให้ใครถือก็ได้
อื
จะเลี่ยงภาษีไม่เลี่ยงคือในขอบเขตถ้าเลี่ยงก็ไปพิสูจน์ว่าเลี่ยง
ม
คุณต้องพิสูจน์ว่าเขาผิดเพราะเขาเลี่ยงไม่ได้พิสูจน์ว่าเขาผิดเพราะเขาให้คนอื่นถือนะ
แล้วถ้าเราโดนจับได้ว่าเลี่ยงภาษีแล้วเราจ่ายคืนย้อนหลังนี่มันก็จบไหม
ก็จบครับก็จบ
อืมก็จบเนาะ
ก็ว่ากันการลงโทษมันจะมีบทชัดเจนว่าชดใช้อะไรหรือไม่เท่าไหร่กี่เท่ากี่เท่าว่ากันไป
อืม
แล้วทุกคนคุณต้องปฏิบัติเหมือนกันหมด ไม่ใช่ว่าถ้าคุณเป็นนักการเมืองขึ้นศาลเดียวคือศาลฎีกาเนี่ย
อืม
แบบหมอสุรพงษ์ไปถึงติดคุกเลย
อืม
มันไม่ได้แก้ตัวไม่ได้ตั้งตัวเลยมันไม่ได้นะ
ค่ะ
นักการเมืองมันโกงมันไม่ใช่ นักการเมืองเป็นอาชีพเดียวที่มาจากประชาชน นักการเมืองเป็นอาชีพเดียวที่สะท้อนถึงประชาธิปไตยนะครับจริงไหม
โอ้หลายๆคนเขาคงเกลียดนักการเมืองมาก
ถ้านักการเมืองคนที่มาจากการเลือกตั้งของนั้นเพราะนั้น มันต้องการทำลายการเลือกตั้งครับมันก็เลยทำลายที่มาไง ไม่ใช่ว่าคุณจะ จัดการคนคนหนึ่ง สมมติว่าคนนี้คุณไม่ชอบหน้ามากคุณเอามีดไปแทงท้องไปตัดหัวตัดขามันถามว่าบางทีมันไม่ตายหรอก ไปตัดมือมันทิ้งถามว่ามันไม่ตายยังไม่ตายใช่ครับ แต่มันพิการน่ะ
อืม
ถ้าคุณว่านักการเมืองโกงคุณก็ไม่ต้องมีเลือกตั้งจริงไหม จะมีไปทำเพราะนักการเมืองอาชีพเดียวที่มาจากการเลือกตั้งคือนักการเมืองครับ
ใช่ใช่ ใช่ใช่ ค่ะก็คือมาจากประชาชนประชาชนเลือกได้เออ
ถ้าคุณว่านักการเมืองโกงนะ
ค่ะ
ก็คือว่าไม่ต้องมีเลือกตั้งจบ
อืมก็คือเขาจะทำลายการเลือกตั้งของประชาชนไป
บ้านเมืองเรามีทั้งคนดีและคนไม่ดีจบครับไม่ต้องพูดต่อเพราะอะไรครับ ก็เอาคนดีจริงไหม ก็มึงว่าใครดีก็คนนั้นมาจะเลือกไปทำไม
อืม
เพราะคนอื่นเลือกก็มีแต่คนโกง ไอ้ตรรกะแบบนี้นะคนไทยก็บ้าจี้นะไปเชื่อ
อืม
คนไทยเชื่อว่าในหลวงไม่โกง
อืม
คนไทยเชื่อว่าทหารไม่โกงศาลไม่โกงไอ้สามตัวนี้นะครับโคตรโกงนะครับ เพราะอะไรรู้ป่ะไม่ใช่เพราะมันสันดานไม่ดีไม่ใช่นะ ไม่ใช่เพราะกษัตริย์ไทยนิสัยสันดานไม่ดีไม่ใช่ไม่ใช่เพราะนายทหารไทยไม่ดีไม่ใช่
อือฮึ ค่ะ
ไม่ใช่เพราะศาลไทยระยำไม่ใช่ครับ แต่เป็นเพราะระบบมันสร้าง
อืม
ระบบที่มีอำนาจแล้วห้ามตรวจสอบห้ามวิจารณ์เนี่ย เป็นใครก็ชั่วทั้งนั้นแหละครับ
ใช่ใช่
มันเป็นระบบทรราชโดยธรรมชาติ
อืม
การที่คุณยกย่องคนเป็นเทพวิจารณ์ไม่ได้แต่ต้องไม่ได้นะไม่ว่าจะเป็นใครนะคุณเอามาใส่มันจะเร็ว เทียบว่าหยุดยั้งอยู่ยากเพราะกระแสดึงไปในทางไม่ดีมันสูง
เรื่องเน่าๆของเจ้าไทย
ฟ้าสูงแผ่นดินต่ำ เสียงเหยียบย่ำของชนชั้น กระหึ่มก้องมานานครันว่าฟ้านั้นคือเทวดา ฟ้าสูงมันกดขี่ ว่าดินนี้ไรเดียงสา เป็นทาสต้องพึ่งพาหากขาดฟ้าจะขาดใจ จากโนมฟ้าให้เทียมดินหวังหลอกกินอีกนั้นอย่าไม้ ช่องว่างระหว่างชั้นอันตรายจักทำลายให้ยับอยู่กับมือ